ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทรนักคำนวณนะฮะ ก็ ช่องนี้ก็จะเป็น ช่องใหม่ของผมนะฮะช่องเก่านี้ นะฮะเปิดสร้างรายได้ไม่ได้แล้วนะฮะสมาชิกนะก็ตามที่ ผมโพสต์ไปใน ช่อง แอดทรตำราพารวยแล้วชี้แจงไปแล้วนะฮะก็ ลองมาดูคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกในช่องใหม่นะฮะสมาชิกผมก็พรุ่งนี้ก็หวยก็ออกแล้วนะฮะผมก็หวังว่าช่องใหม่นะฮะ นะครับจะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ผมกับสมาชิกจะได้ ติดตาม ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ผมก็จะเปิดไว้ ช่องนี้ นะครับลงคลิปนี้เป็นคลิปแรกในช่องใหม่ของผมแอดทรนักคำนวณนะฮะก็จะแยกออกมาจากช่อง แอดทรตำราพารวยนั่นแหละฮะนะฮะก็จะเป็นช่องสำรองของผม นะฮะช่องหลักโดนปิด นะครับสร้างรายได้ นะครับ ถ้าปิด เป็นบางคลิปอันนี้ก็จะไม่ว่าอะไร นะครับ คลิปไหนที่มันมีปัญหา แจ้งผมมาผมก็จะ ลบคลิปนั้นออก ก็ได้อันนี้ช่อง YouTube นะฮะ เล่น ปิดผมทุก คลิป นะฮะ ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube มามันก็ไม่ใช่น้อยๆคลิปแล้ว นะครับ ปิดทุกคลิปเลยอันนี้ก็เจ๊งแล้วฮะช่องนะฮะก็มาดูฮะ อาจช่องใหม่อาจจะพาสมาชิกนะฮะงวดนี้อาจจะพาสมาชิก ถูกหวยก็ได้นะฮะอันนี้คือชุดคัดสรุปของผมเลยส่วนตัวนะฮะสมาชิกชอบค่อยนำไปเล่นนะไม่ชอบก็มองผ่านไปนะฮะสมาชิกก็เหมือนเดิมนะฮะก็มีคำเตือน เหมือนเดิมนะฮะวันนี้นะฮะ ก็ตามนี้เลยคัดสรุปผมชอบส่วนตัวนะฮะ2ตัวบน32นะฮะกับ38นะครับสมาชิกนะแล้วก็อีกตัวก็ ผมจะเน้นไปที่2ตัวนี้นะฮะสมาชิกเนี่ยนะ632กับ638 2ชุด เด่น ระหว่าง2กับ3เนี่ยผมเน้นไปที่เลข3บนนะฮะ เลขล่าง ระหว่าง2กับ4ผมเน้นไปที่เลข4ล่างนะฮะ นะครับสมาชิกก็เน้นไปที่14นะฮะตัวเดียวล่างนะฮะสมาชิกมาไม่มาไม่รู้ก็ให้สมาชิกพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะสมาชิกนะ ก็อย่างว่าแล้วครับผมนะฮะทำ ช่องมานะฮะ คนก็เริ่มติดตามเยอะตั้ง แสนกว่านะฮะทำมา 7-8 เดือนนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าใคร คนรัก ก็เยอะคนชังก็เยอะอย่างว่าละฮะเราก็ต้องทำใจนะครับ ก็หลัก10นะครับผมก็นำจากตัวนี้แหละฮะ10บนชน2สูตรนะฮะ6กับ3นะฮะผมเน้นไปที่เลข3นี่นะฮะ สูตรทุกสูตรผมนำมาจากการคำนวณของผมนะฮะ นะครับก็ เหมือนผมได้มาเปิดช่อง YouTube ใหม่ๆเลยฮะนะฮะกว่าจะผ่านกฎของ YouTube ก็ต้องมีคนติดตาม 1,000 คนแล้วก็ ครบคนดู 4,000 ชั่วโมงนะฮะ การดูนี้ 4,000 ชั่วโมงนะฮะ คนติดตามนี้ไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่นะฮะผมนะฮะเพราะ คนติดตามผมเยอะอยู่แล้วนะฮะแต่นะ 4,000 ชั่วโมงนี่นะฮะมันอาจจะลำบากหน่อยนะฮะ ก็ ใครที่มีเพื่อนที่เคยติดตามจากช่องแอดทอนตำราพารวยมาแล้วก็ฝากด้วยนะฮะ ฝากบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะฮะเข้ามากดนะฮะติดตามในช่องแอดทรนักคำนวณ อีกสักช่องหนึ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะก็นี่ละ งวดนี้ตามนี้เลย นะฮะ2ตัวบนมี1 2 1 6 3 2แล้วก็6 3 1 8แล้วก็38นะครับ6ชุดนะฮะ3ตัวบนก็6 3 2กับ6 3 8นะครับ2ตัวนี้2ชุดนี้นะฮะเน้นไปที่เลข3บน นะฮะชุดคัดสรุปล่างเด่น4นะฮะ เน้นไปที่3ตัว1 4 7 4แล้วก็9 4นะฮะเน้นไปที่1 4ก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะที่เข้ามารับชมช่อง แอดทรนักคำนวณนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ ยังให้การติดตามมาจากช่องแอดทอนตำราพารวยนะฮะ ขอบคุณจากใจผม นะครับ ขอให้สมาชิกพรุ่งนี้ก็หวยก็ออกขอให้สมาชิกทุกท่านนะฮะ โชคดีร่ำร่ำรวยรวย เฮงๆกับหวยที่ผมสรุปให้ในช่องใหม่นี้นะครับ ช่องใหม่ยังไม่มีโฆษณาแล้วฮะผมยังไม่มีรายได้อะไรหรอกฮะก็จะทำไปใจรักนะฮะ นี่จะมีแจกสูตร นะครับ กว่าจะเปิดสร้างรายได้ก็อีกนานนะฮะแบบนี้นะฮะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีมาให้สมาชิกนะฮะ พรุ่งนี้รวยๆเฮงๆปังๆนะฮะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสมาชิกขอบคุณครับ